ก็สำหรับเหรียญที่ระลึกนะครับ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ ที่เห็นมี นำมาให้เช่าบูชากันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ เหรียญที่เป็นรุ่นครบรอบ 80 ปีนะครับ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ มีผลิตออกมาในปีพ.ศ. 2510 นะครับ ก็จะเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ ทรงเสมานะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระพักตร์ของรัชกาลที่ 5 นะครับ ส่วนที่ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตราแผ่นดินนะครับ เหรียญนี้ที่ได้มานะครับ ก็จะมีการเลี่ยมพลาสติกไว้นะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญสภาพที่ผ่านใช้มาแล้วนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ เป็นทองแดงรมดำเนี่ย เคยเห็นซื้อขายกันนะครับ อยู่ในช่วง 2,000 ถึง 2,500 บาทเลยนะครับ ส่วนเหรียญถัดมานะครับที่จะพบเจอได้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเหรียญครบรอบ 99 ปีนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาในปีพ.ศ. 2529 นะครับ เป็นเหรียญลักษณะของ ทรงเสมาเหมือนกันนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าก็เป็นพระพักตร์ของรัชกาลที่ 5 นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็เป็นรูปสัญลักษณ์ตราแผ่นดินนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับที่ด้านบนนะครับของ เดือนสิงหาคมนะครับ เราจะเห็นมี การตอกปั๊มโค้ดไว้ด้วยนะครับ เหรียญนี้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ทองแดงรมดำนะครับ เห็นซื้อขายกันนะครับ อยู่ในช่วงราคา ตั้งแต่ 1,000 ถึง 1,200 บาทนะครับ ถัดมานะครับที่พบเจอกันอยู่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญครบรอบ 90 ปีนะครับ ก็จะผลิตออกมาในปีพ.ศ. 2520 นะครับ เป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ ทรงวงรีนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระพักตร์ของรัชกาลที่ 5 นะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นสัญลักษณ์ของตาแผ่นดินนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เห็นซื้อขายกันครับ ราคาไม่สูงมากนักนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงราคา 200 ถึง 300 บาทนะครับ